สายลายนะครับจะมาเข้าล่างของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับ ก็จะไปหาหลอดไฟ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสวิตช์ทางเดียว สาม ตัว ควบคุมหลอดไฟ สาม หลอด หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ หลอดไฟและสวิตช์ทางเดียวนะครับ ต่อไปเรามาดูวงจรการต่อใช้งานกันก่อนนะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์เมนนะครับ ก็จะมาเข้าสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง จุดนี้นะครับจะเป็นสายลาย ออกจากเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้าสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง จ้ำจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งนะครับ ก็จะมาเข้าสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง จ้ำจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง ก็จะมาเข้าสวิตช์ทางเดียวตัวที่สามนะครับ สายลายจะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟ ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สอง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สามนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สาม สายลายจะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ส่วนสายนิวตันนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นสายนิวตัน ออกจากเบรกเกอร์เมนนะครับ สายนิวตันก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง จ้ำจากหลอดไฟหลอดที่หนึ่งนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สอง จ้ำจากหลอดไฟหลอดที่สองนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สามนะครับ สายนิวตันออกจากเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้าหลอดไฟทั้งสามหลอดนะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะไปหาตัวหลอดไฟนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของสวิตช์ทางเดียว สายลายนะครับ จะมาเข้าด้านล่าง หรือเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียวก็ได้นะครับ เข้าด้านล่างออกด้านบน หรือจะเข้าด้านบน ออกด้านล่างก็ได้นะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง สายลายออกจากเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง จ้ำจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งมาสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นข้อต่อสาย จ้ำจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งมาสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองนะครับ จ้ำจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองมาสวิตช์ทางเดียวตัวที่สาม สายลายนะครับจะมาเข้าล่างของสวิตช์ทางเดียวออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับก็จะไปหาหลอดไฟ จุดนี้นะครับออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สามนะครับ เราจะออกรูนี้หรือรูนี้ก็ได้นะครับออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาหาตัวหลอดไฟนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ก็จะมาหาหลอดไฟหลอดที่หนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง ก็จะมาหาหลอดไฟหลอดที่สองนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สาม ก็จะมาหาหลอดไฟหลอดที่สามนะครับ สายลายเข้าล่างสวิตช์ทางเดียวออกจากสวิตช์ทางเดียวก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ สายลาย จะมาเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียวก็จะมาหาหลอดไฟนะครับส่วนสายนิวตันออกจากเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง จุดนี้นะครับจะเป็นสายนิวตัน ออกจากเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่งนะครับ จ้ำจากหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สอง จุดนี้นะครับ จ้ำจากหลอดไฟหลอดที่หนึ่งนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สอง จ้ำจากหลอดไฟหลอดที่สองนะครับ จ้ำจากหลอดไฟหลอดที่สองก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สาม สายลายก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง จ้ำจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งมาสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง จ้ำจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองมาสวิตช์ทางเดียวตัวที่สาม ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สอง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สามก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สาม ส่วนสายนิวตันนะครับ ออกจากเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง จ้ำจากหลอดไฟหลอดที่หนึ่งก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สอง จ้ำจากหลอดไฟหลอดที่สองก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สาม สายลาย สายสีน้ำตาล สายที่มีไฟ สายนิวตัน สายสีฟ้า สายที่ไม่มีไฟ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker Main เปิดสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม หลอดไฟก็จะสว่างนะครับ ปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะดับนะครับ เปิดสวิตช์ทางเดียว หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ